คนนี้คือลุงสนมครับ ผมรู้จักแกเมื่อ สิบสอง ปีก่อน สาเหตุที่รู้จักก็คือเมื่อปี สองห้าห้าห้า มันมีข่าวผีตายทั้งกลมอาละวาดเฮี้ยนหลอกคน จนชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอสามโก้ จังหวัดอ่างทอง หวาดผวาไม่กล้าใช้ถนน ไม่กล้าใช้ชีวิตกลางคืน และนี่ก็คือน้องหนิงครับ สาวท้องวัย สามสิบเอ็ด ปี เธอประสบอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนกันทำให้เธอเสียชีวิตพร้อมกับลูกในท้องวัย ห้า เดือน ระหว่างทำพิธีทางศาสนา ชาวบ้านก็จะเห็นเธอยืนร้องไห้ตรงจุดที่เกิดอุบัติเหตุทุกคืน และที่หนักที่สุดก็คือเธอมายืนร้องไห้ที่ศาลาสวดศพตัวเอง แขกที่มาในงานเห็นกันหมด ไม่เว้นแม้กระทั่งพระ
ทีแรกจะผ่านวัดเผาด้วยเหรอ แล้วตอนนั้นก็ดุแล้วคนอยู่ไม่ได้แล้ว
ทางเดียวจะให้วิญญาณสงบก็คือต้องผ่าเอาศพเด็กออก แล้วแยกแม่ไปเผาตามพิธี ห้ามนำไปเผาพร้อมกัน แต่ในยุคนี้ไม่มีหมอที่โรงพยาบาลทำให้ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มงานให้หมอ คนที่ทำได้ก็จะมีเพียงสัปเหร่อที่มีวิชาแก่กล้าเท่านั้น และนั่นทำให้เราได้รู้จักกับลุงสนม สัปเหร่อผ่าผีตายทั้งกลม ภาพที่มีดหมอเก่าๆกรีดลงท้องศพน้องหนิงแล้วเอาเด็กออกมายังติดตาจนถึงทุกวันนี้ คืนนั้นหลังทำพิธีผ่าผีตายทั้งกลมจบร่างของน้องหนิงถูกนำไปเผาในวันรุ่งขึ้น ส่วนลูกน้อยของเธอ ลุงสนมนำไปฝังไว้ที่บ้านของแก แต่เรื่องมันดันไม่จบแค่นั้นครับ และยังไม่ได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อน ผมเองก็เพิ่งทราบเรื่องนี้ได้ไม่นาน ก็มีชาวฮ่องกงคนหนึ่งเดินทางมาหาลุงสนม เพื่อขอซื้อร่างของลูกน้องหนิง เขาจะไปทำคุณไสย ตอนนั้นเขาขอซื้อร่างของลูกน้องหนิงเนี่ยในราคา หนึ่งแสน บาท แต่แกไม่ยอมขาย ชาวฮ่องกงคนนี้ก็มาตามเตื้ออยู่หลายวัน แกก็ไม่ใจอ่อน จนเขาขอไปเยี่ยมบ้านน้องหนิง เพราะว่าจะบินกลับฮ่องกงแล้ว ลุงสนมก็ยอมพาไป แต่หารู้ไหมว่าหลังจากวันนั้นชาวฮ่องกงคนนี้แอบติดต่อแม่ของน้องหนิง เพื่อขอซื้อกระดูกของน้องหนิงในราคา สี่หมื่น บาทเพราะความยากจนแม่ของน้องหนิงยอมขายทันที ล่วงเลยมาเป็นปีลุงสนมรู้เข้าก็เสียใจ เพราะว่าสงสารวิญญาณของน้องหนิง และมาทราบตอนหลังว่าตอนนี้แม่ของน้องหนิงเสียชีวิตไปแล้ว บ้านก็ทิ้งร้างครอบครัวไปคนละทิศละทาง จนไม่กี่เดือนมานี้ลุงสนมแกเกิดคิดถึงเรื่องของน้องหนิงขึ้นมา กลัวว่าวิญญาณจะไม่สงบ เลยทำพิธีเรียกวิญญาณน้องหนิงให้มาอยู่ที่บ้านแก เพราะจะได้กลับมาอยู่กับลูกที่ฝังไว้ ตอนนี้ทั้งแม่และลูกก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันที่บ้านของลุงสนม พวกเราทุกคนสามารถไปเยี่ยมไปทำบุญไปขอโชคลาภได้ที่บ้านลุงสนมนะครับ นอกจากเรื่องของน้องหนิงแล้วที่นี่ยังมีป่าช้าเด็กตายทั้งกลม มีเด็กฝังอยู่มากถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ศพ ใครขับรถผ่านไปมากลางคืนมักจะเห็นเด็กวิ่งเล่นกันเต็มไปหมด จนลุงสนมต้องออกมาปรามเด็กๆทุกครั้ง คำเรียกติดปากของแกก็คือ ไอ้หนูเบาๆหน่อยลูก ถ้าแกเอ่ยคำนี้เมื่อไหร่ หมายความว่ามีคนเริ่มเห็นผีเด็ก จนไปเล่ากันปากต่อปาก แกกลัวคนจะตกใจและจะเกิดอุบัติเหตุ เลยต้องคอยดุเด็กๆบ้างวันนี้เราขอให้ลุงสนมหยิบธูปเพื่อขอโชคลาภจากไอ้หนู เผื่อใครมีบุญสัมพันธ์ ทุกปีแกจะทำบุญใหญ่เพื่อวิญญาณเด็กๆนะครับ ใครมีโชคก็จะมาร่วมบุญกัน เพราะแกไม่ได้รับทำเครื่องรางของขลัง แม้จะมีคนชวนเสนอเงินให้หลักแสนหลักล้านก็ตาม เงินที่มาทำบุญแต่ละปีจึงมาจากผู้ที่มีโชคลาภและคนที่มีจิตเป็นกุศลอยากมาทำบุญเท่านั้นครับ